เพราะฉะนั้นใครยังไม่กดรีบกดนะคะ กดแล้วอย่าลืมทำการชำระเงิน
เหลืออีกไม่เยอะทุกคนเหลืออีกน้อยมาก
จริงๆลูกค้า
แต่ว่าเราจะมีสินค้าอื่นๆมาขายอีกเนาะ
ใช่ทุกคน เพราะฉะนั้นกดเข้ามากันได้เลยนะคะ ทุกคน กดเข้ามากันได้เลยนะคะ ซื้อ1แถม1จัดส่งฟรีทั่วประเทศโดยภูมิปัญญาชาวบ้านจากจังหวัดเลยนะคะ ส่งตรงจากจังหวัดเลยเลยนะคะ ทุกคน
FC แม่ค้าครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดคุยกับแม่ค้าได้นะคะ ถามเรื่องอื่นก็ได้เนาะ
ใช่สอบถามแม่ค้าเรื่องอื่นได้เลยนะคะแมคคาเดเมียเป็นถั่วมีประโยชน์ราชาแห่งถั่ว
ร้อนอ่ะ
วันนี้จัดโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ส่งฟรีทั่วประเทศ ออเดอร์นะคะ จัดส่งวันพรุ่งนี้ทุกออเดอร์เลยนะคะต้องทานให้ดูแล้วครับ
ถูกต้อง
ต้องทานให้ดู
<laughs> ได้เลย วันนี้ ทานจนอิ่มแล้วเนี่ย ไม่หิวข้าวแล้วหนู น้ำหนักจะเหลือ36แล้ว <laughs> ทุกคนมันช่วยให้อิ่มทานแทนขนมขบเคี้ยวได้แล้วก็ ช่วยคุมน้ำหนักเนาะ
ใช่คุณน้อง confirm ออเดอร์มาได้เลยนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดปลายทางนะคะ ทุกคนเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
มันวุ่นวายมากๆ
สวัสดีค่ะ ถาดนี้คือหนูแกะไว้แบบเนี้ย ลืมเอาใส่กระปุกตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่าตื่นมาตอนเช้าตอนนี้ยังกรอบไปเลยทุกคน ทุกคนฟังเสียงนะ
เพราะฉะนั้นกดเข้ามากันได้เลยนะคะ ทุกคนซื้อ1แถม1จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ฟังเสียงได้เลยค่ะกรอบมาก
กดทำการ confirm ออเดอร์มาได้เลยนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดปลายทางนะคะ ทุกคนขออนุญาตไม่เปิดปลายทางนะแมคคาเดเมียเป็นถั่วที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เป็นราชาแห่งถั่ว1ถุง200กรัม วันนี้ลูกค้าซื้อ1แถม1ได้400กรัมในราคา299บาท เพราะฉะนั้นลูกค้ากดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคนกด confirm ออเดอร์โดยการชำระเงินนะคะ น้องขออนุญาตไม่เปิดปลายทางนะคะ ทุกคนขออนุญาตด้วยความไม่สะดวกจริงๆนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นกดเข้ามากันได้เลยทุกค่ะวันนี้ดีใจมากขายได้เยอะมากเพราะฉะนั้นแบบ
กินแล้วแบบไม่รู้สึกผิดต่อตัวเองอะ
จริงลูกค้า เพราะฉะนั้นกดเข้ามากันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ FC แม่ค้า
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนกดแล้วอย่าลืม confirm ออเดอร์นะ เดี๋ยวไม่ได้ค่าจัดส่งเนาะ
แม่ค้าสวยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไม่ได้ค่าจัดส่งฟรีเนาะเสียดายตั้ง45
ขอบคุณมากๆเลย
บาท
ใช่ลูกค้าวันนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศให้เฉพาะคนที่สั่งซื้อในไลฟ์สดนะคะเพราะฉะนั้นกดเข้ามากันได้เลยนะคะ
โปร 10.10 เนาะ
สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกคนแฟนผมกินแล้วจะสวยแบบนี้ไหมลูกค้ากดไป10เซต
ต้องลองให้แฟนชิมดูนะคะ
แค่เข้ามาดูก็อิ่มแล้วครับเขาบอกว่าแค่เข้ามาดูก็อิ่มแล้ว
อิ่มใจเหรอคะ
<laughs> ลูกค้ากดไปให้แฟนสัก10เซตเลิกกินขนมขบเคี้ยวแล้วหันมารักสุขภาพโดยการกินถั่วแมคคาเดเมียเป็นการกินแทนอาหารแบบขนมขบเคี้ยวเนาะ
ถูกต้อง ใช่กินเพลินกินเรื่อยๆเนาะ
ลูกค้า เพราะฉะนั้นกดเข้ามากันได้เลยนะคะติดตามแม่ค้าแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ติดตามขอบคุณค่ะพี่มิสเตอร์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยอุ้ยน่ารักจัง
You're beautiful thank you
เลยอ่ะ Thank you thank you ทุกคนกดเข้ามาได้เลยแมคคาเดเมียจากภูเรือจังหวัดเลยเนอะลูกค้าฝากกดสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกคน
เหลืออีกไม่เยอะแล้วเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมาก
เออเออ
เออเออฮะ
ช็อต feel แม่ค้ามาก
<laughs> นะคะ ขายลูกชิ้นเหรอครับ
ไม่ใช่ลูกชิ้นนะคะทุกคน มีคนบอกว่าลูกชิ้นเยอะมาก หรือว่าต่อไปเราจะขายลูกชิ้นดีเนี่ย
ลูกค้าเอางี้ไหม
ฮะ
น้องให้เพื่อนที่น้องผลิตหมูยอทำเป็นแบบกลมๆมาขายดีไหม ทำเป็นแบบ <laughs> ลูกชิ้นมาขายดีไหมน้องผลิตหมูยอได้ด้วยนะ อุดรขึ้นชื่อเรื่องหมูยอนะ เดี๋ยวแคตตาล็อกถัดไปเราเอาหมูยอมาขายไหม ให้มันอุดหนุนแบบว่าชาวอุดรกันนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นวันนี้แมคคาเดเมียซื้อ1แถม1ผมเปิดคาเฟ่อยู่เดี๋ยวเอาไปให้ไปใส่ขนมกับไอศครีมขอบคุณมากเลยค่ะ
ดีเลยดีเลยค่ะพี่มิสเตอร์ เอาไปทำเป็นแบบเค้กคาราเมลแมคคาเดเมียเนาะไอศครีมอร่อยเลย
ใช่ใช่ใช่
จัดไปเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้ากดเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้าอยู่จังหวัดอะไรหรอครับ
แม่ค้าเป็นคนจังหวัดเลยค่ะ แต่ตอนนี้อยู่อุดรค่ะ
อยู่อุดรนะคะ ตกหลุมรักแม่ค้าแล้ว ลูกค้า
กดติดตามแม่ค้าไว้นะคะ จะได้เข้ามาคุยกับแม่ค้าทุกวันเนาะ
ใช่กด confirm order เข้ามาได้เลยนี่ค่ะลูกค้าจ๋า My Home Closet กับ My Home Store นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ใน TikTok ด้วยนะคะ อย่าลืม confirm order มาเยอะๆนะทุกคนใครที่ได้รับ
เหลืออีกไม่เยอะแล้วเนาะ
ใช่ใครเหลืออีกไม่เยอะจริงๆ ลูกค้า ใครที่กดเข้าตะกร้าแล้วอย่าลืมทำการชำระเงินให้เรียบร้อย เพราะว่าอีก 45 นาที คือจะนะคะหมดแล้วอยากติดตาม IG แม่ค้าจังเลย อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ
เสียงหนูเลยค่ะ ตอนนี้เสียงแหบแล้วค่ะ นั่งพูดมากี่ชั่วโมงไม่รู้
นั่งพูด นั่งนานมากทุกคน
IG หนูพิมพ์ให้เนาะแม่ค้าสวยเกินขอบคุณครับนึกว่าลูกชิ้น